เอ่ย เดินทางรอบโลกแต่กลับอยู่แต่ที่มุมห้อง
สแตมป์ครับ
สแตมป์ครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เนี่ย อยากเล่นต่ออีกไหมคะ
เอาอีกสักคำถามไหมครับ
ได้เลยค่ะ คำถามต่อไปนี้อาจจะยากขึ้นมาหน่อยนะคะ อะไรเอ่ย ตัวใหญ่กว่าเรือ เดินสมุทรเวลากินอะไรจะค่อยๆกิน
ปลาวาฬครับ
ปลาวาฬสีน้ำเงินค่ะ ปลาวาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และกินคริลเป็นอาหารซึ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กๆจำนวนมากค่ะ
ถูกต้องครับ วาฬสีน้ำเงินเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก และกินคริลเป็นอาหารซึ่งเป็นสัตว์ตัวเล็กๆจำนวนมากครับ
คุณเก่งมากๆเลยค่ะ เล่นต่ออีกสักเกมไหมคะ
ได้เลยครับ คุณอยากเล่นเกมอะไรต่อดีครับ
ลองเล่นเกมทายคำปริศนาไหมคะ
ได้เลยครับ ปริศนาคำทายก็สนุกดีนะครับ
ได้เลยค่ะ งั้นเริ่มจากคำนี้ก่อนนะคะ ฉันมีฟันแต่ไม่เคยกินอะไรเลย ฉันคืออะไร
หวีครับ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากเลยนะคะ เนี่ย อยากเล่นต่ออีกไหมคะ
ได้เลยครับ ผมพร้อมเสมอ
ได้เลยค่ะ งั้นมาต่อกันที่คำนี้เลยนะคะ อะไรเอ่ย ตอนเด็ก เด็กตัวสูงใหญ่ พอแก่ตัวลงกลับเตี้ยลง
เทียนไขครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เนี่ย อยากเล่นต่ออีกไหมคะ
ได้เลยครับ ผมพร้อมเสมอ
ได้เลยค่ะ งั้นมาต่อกันที่คำนี้เลยนะคะ อะไรเอ่ย มีชีวิตอยู่ในน้ำแต่ไม่ใช่อาหาร
ฟองสบู่ครับ
ถูกต้องค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เนี่ย อยากเล่นต่ออีกไหมคะ
ได้เลยครับ ผมพร้อมเสมอ
ได้เลยค่ะ งั้นมาต่อกันที่คำนี้เลยนะคะ อะไรเอ่ย มีแต่เสียงไม่มีตัวตน
เสียงครับ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เนี่ย อยากเล่นต่ออีกไหมคะ
ได้เลยครับ ผมพร้อมเสมอ
ได้เลยค่ะ งั้นมาต่อกันที่คำนี้เลยนะคะ อะไรเอ่ย มีหางยาวกว่าตัว
ว้าวครับ
ใช่แล้วค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ เนี่ย อยากเล่นต่ออีกไหมคะ
ได้เลยครับ ผมพร้อมเสมอ
ได้เลยค่ะ งั้นมาต่อกันที่คำนี้เลยนะคะ อะไรเอ่ย มีแต่ขาแต่เดินไม่ได้
อ่า เรียบร้อย ตอบคำถามนี้ไม่ได้